ก่อนผู้โดยสารจะลุกขึ้นรถเฉพาะรถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขบวนที่
ก็ รถด่วนพิเศษ 13 นะฮะ
13 ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาแล้วนะฮะทางสถานีก็จะ
นำขึ้นไปบนรถให้เรียบร้อยอย่าได้หลงลืม ก่อนขึ้นบันไดเลื่อนโปรดจับราวบันไดไว้ด้วยนะครับ
ทำการนะครับผม ประกาศ
ขบวนที่ 13 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่จะหยุดรับผู้โดยสารสถานี
ให้ผู้โดยสารขึ้นมานะครับผม
ดอนเมือง รังสิตอยุธยาลพบุรี
สถานีที่จอดนะฮะ
นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ เด่นชัย บ้านปิง นครลำปาง ขุนตาลำพูน ปลายทางเชียงใหม่ เฉพาะรถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขบวนที่ 13 นะครับ นำสัมภาระสิ่งของขึ้นมารอการโดยสารชานชาลาที่ 6 ได้เลยครับ
จะมาถึงดอนเมืองประมาณนะ สองทุ่มยี่สิบสอง นาทีนะครับผมตามตารางเวลาที่สถานีดอนเมืองนะครับ
ด่วนพิเศษ ขบวนที่ 13 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารก็จะทยอยขึ้นมาบนชานชาลานะฮะ
ปลายทางสถานีเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารยังชานชาลาที่ 6 ค่ะ Attention please dear passenger. Attention please dear passenger. The special express train number 1T. The special express train number 1T service to เชียงใหม่ will be the next outbound train to arrive at platform 6. Platform 6.
ขบวนนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะทุกคนนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ก็ผู้โดยสารทยอยขึ้นมานะครับผมจะใช้บันไดเลื่อนหรือจะใช้ลิฟต์ ตรงห้องจำหน่ายตั๋วก็ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับผม
วัดปลายทางเชียงใหม่
รถเร็ว 102 นะครับผมเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ
กำลังจะนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 รอให้รถด่วนพิเศษเชียงใหม่หยุดนิ่งก่อนนะครับ
ขบวนรถเที่ยวขาล่องเข้าก่อนนะครับผม
โปรดจับราวบันได รอให้รถหยุดก่อนนะครับ
20:21 นะฮะ
รอให้รถเร็วเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์หยุดนิ่งก่อนนะครับขบวนที่
ขบวน 102นะฮะ
102โปรดรับส่งผู้โดยสารปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก่อนผู้โดยสารจะลงบันไดเลื่อนโปรดจับราวบันไดไว้ด้วยนะครับ นำบุตรหลานของท่านมาดูแลบุตรหลานของท่านเป็นกรณีพิเศษ รอให้รถด่วนพิเศษเชียงใหม่สายเหนือขบวนที่ 13 หยุดนิ่งก่อนนะคะ ดูตั๋วดูป้ายขบวนรถ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนแล้วขึ้นรถนะคะ ที่สถานีดอนเมืองขบวนรถพิเศษชานชาลาที่ 6 รถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่ 13 รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ ต่อไปผู้นำกับรถด่วนพิเศษเชียงใหม่ขบวนที่ 13 ที่ขบวนรถ
รถพิเศษขบวนที่ 13 นะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ก็ระหว่างรอผู้โดยสารขึ้นขบวนรถนะฮะ ตอนนี้ 20:24 นาทีนะครับผม ก็จอดรับผู้โดยสารที่ดอนเมือง รถพิเศษขบวนที่ 13 นะครับก็จะออกจากสถานี ดอนเมืองนะฮะ สถานีต่อไปจอดรังสิตอยุธยานะครับ
ขณะนี้ได้เวลาปล่อยรถด่วนพิเศษสายเหนือขบวนที่ 13 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่จะออกจากดอนเมืองแล้วนะคะ รถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 เมื่อออกจากดอนเมืองจะหยุดรับผู้โดยสารรังสิตต่อไปนะคะ
รถจักรรุ่นนี้ลมแรงมาก 20:28 นาทีนะครับผม รถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะฮะกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ก็ใช้เป็นริ้วของนะ37และ45นะฮะแบบนี้
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวที่มาเข้าเทียบชานชาลาที่ 6 เที่ยวต่อไปรถด่วนพิเศษอีสานมันทราสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่ 25
ที่พ่วงริ้วแบบนี้ก็เพื่อที่จะ รวดเร็วในการนะตั้งริ้วมากขึ้นนะครับผม
ขบวนที่ 25 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย
ความล่าช้าก็จะน้อยลงนะฮะ
รถเที่ยวนี้จะเริ่มรอฟังประกาศทั้งขบวนนะคะ ดูในตั๋วด้วยนะคะขบวนที่25รถด่วนพิเศษอีสานมันทราปลายทางหนอง